ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในโตโยต้า ด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ด้วยยอดขายการันตีที่ สี่ร้อย กว่าคันนะครับ และในปีนี้นะครับเราจะให้บริการลูกค้าในอำเภอในจุดอำเภอเซกาอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะให้บริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในอำเภอเซกาหรืออำเภอใกล้เคียงอำเภอเซกานะครับ ก็เชิญรับเข้ารับบริการได้ที่นั่นนะครับ ก็ ก่อนถึงอำเภอเซกานะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จะเยื้องๆกับวัดดงไร่นะครับ ถนนเซกาหนองหิ่งนะครับ ที่นั่นนะครับเรามีบริการให้กับลูกค้าในอำเภอเซกาด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และใน วาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านได้โชคดีมีชัยตลอดปี เฮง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 ตลอดไปด้วยนะครับ อโลคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อย่าลืมนะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมทุกครั้งนะครับ ที่ ออกไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมไม่เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงนะครับ และก็ เมาไม่ขับนะครับ และก็ให้มีสติทุกครั้งนะครับในการดื่มนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัด ผมเกศดาโภคาพนิชผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าบึงกาฬ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ
ใครที่ไม่มีเอวก็แล้ว